ช่างซ่อมรถในพื้นที่อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานี ใช้เวลาว่างจากการซ่อมรถเลี้ยงจิ้งหรีดขายสร้างรายได้เสริมค่ะ นายสุรยุทธ์ขันเงินอายุ 50 ปี หรือช่างโจ ชาวบ้านหนองแฝก ตำบลยางสักกะโพลุม อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานีเล่าว่า ตนเองใช้เวลาว่างจากการซ่อมรถจักรยานยนต์ในการศึกษา และเริ่มเลี้ยงจิ้งหรีดสายพันธุ์ทองแดง เป็นอาชีพเสริมมานานกว่า 1 ปีแล้ว โดยเลี้ยงไว้บริเวณบ้านจำนวน 10 บ่อ ขนาดบ่อละ 120 คูณ 240 เซนติเมตร ซึ่งในช่วงแรกก็จะต้องมีการทดลองเลี้ยงหลากหลายรูปแบบ พร้อมศึกษาวิธีการเลี้ยงจิ้งหรีดอย่างต่อเนื่อง จนเริ่มมีความชำนาญ และสามารถเลี้ยงจิ้งหรีดส่งขายให้แม่ค้าได้ นายสุรยุทธ์บอกว่าระยะเวลาในการเลี้ยงจิ้งหรีด ตั้งแต่นำจิ้งหรีดลงบ่อ จนถึงระยะโตเต็มวัย สามารถขายได้ ใช้เวลาประมาณ 45 วัน อาหารของจิ้งหรีดคือรำ และใบกล้วยหรือใบหม่อน เมื่อจิ้งหรีดโตเต็มวัยพร้อมจับขาย จะมีแม่ค้ามารับซื้อถึงที่บ้าน ส่วนราคาหากเป็นราคาขายส่งจะอยู่ที่กิโลกรัมละ 100 บาท ราคาขายปลีกกิโลกรัมละ 120 บาท ในแต่ละบ่อจะมีจิ้งหรีดประมาณ 25-30 กิโลกรัม นายสุรยุทธ์บอกด้วยว่า ในช่วงแรกที่นำจิ้งหรีดลงบ่อ จะต้องระวังสัตว์จำพวกจิ้งจก เพราะจะเข้าไปกินจิ้งหรีดในบ่อ นอกจากนี้ก่อนที่จิ้งหรีดจะขายประมาณ 3 วัน จะต้องให้อาหารประเภทฟักทอง เพื่อไม่ให้จิ้งหรีดมีกลิ่นคาว ที่สำคัญยังทำให้รสชาติอร่อย เมื่อนำไปทอดรับประทานด้วย
เราเลี้ยงมาโดนปานใดแล้วคะพ่อ
ปีหนึ่งแล้วครับ
อ๋อปีหนึ่งแล้ว
ครับ
แล้วใช้เวลาในการเลี้ยงจักมื้อค่ะ
รอบหนึ่งนี่ใช้เวลา45มื้อครับ
อ๋อรอบหนึ่งใช้
จับขายครับ ตลาดผมกับแม่ค้าแถวท้องถิ่นนี่แหละครับแถวตลาดม่วงเฮา
อืม
มารับ เวลาเฮาสิออกมื้อใดเฮาก็โทรนัดเพิ่นนัดกันนะครับ
อืม
ขายให้แม่ค้าก็ขายส่งก็ โลละ100ครับ ขายปลีก120
อืม อาหารหรือวิธีการเลี้ยงเราให้เลี้ยงจั่งใดค่ะ
ก็จะมีพวกห้ำพวกใบไม้นะครับ ก็มีอาหารกระสอบเสริม
ค่ะ
พวกใบกล้วย พวกใบ มันใบฟักทอง
อืม
ใบม่อนนะครับต้นม่อน
ค่ะ
กิน
เทคนิคก่อนจับเรามีเทคนิคหยังแหน่บ่คะพ่อจั่งเช่น
ก็ก่อนเราสิจับ3มื้อนี่เราสิเอา งดอาหารพวกนี้ครับ พวกห้ำพวก ให้กินฟักทองอย่างเดียว กินฟักทองอยู่3มื้อก่อนเราสิจับให้มันมันครับบ่ให้มีขี้ในท้องบ่คาว จั่งบ่คาวครับ ให้กินฟักทองก่อน3มื้อก่อนเราสิจับ